สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ผมอีกครั้งนะครับกับ พี เอส พี วันนี้ก็มาแปลกกันหน่อยนะ พอดีว่าเห็นใน TikTok ช่องช่องหนึ่งนะเล่นกัน เสียงแปลกๆไม่ต้องตกใจนะถ่ายกลางคืนเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า ขั้นแรกก็ไม่มีแปลภาษาแล้วด้วย มันบอกว่าคุณเป็นตัวละครไหนในยาโอย ชื่อ ชื่อเปเนาะ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย มันอ่านว่าอะไรเนี่ย อืม อ่านไม่เป็นก็ต้องแปล คุณจะอธิบายตัวเองอย่างไร แก้วร้าว ไม่ ผมไม่ใช่คนแก้วร้าว เงียบ ผมก็ไม่เงียบนะ อ่าฮะ นี่แหละ คนไม่เก่งอังกฤษ ให้ไป easy ตลก อืม ผมเป็น อ่า นี่เนาะ เอาไงดีเนี่ย มัน มันต้องหาสิ่งที่ตรงกับตัวเองที่สุดนะ อะไรคือชนิดวะ ปากแข็ง อืม ถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็ หยุดดูเอานะครับ เพราะว่ามันมี ตั้งเก้าอัน เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะ น่ารัก เออ นัด นัด น่ารัก ผมไม่น่ารัก ไปหยุดดูเอาแล้วกันนะพวกคุณ ถ้าเกิดจริงๆก็ ผมน่าจะเป็นอันนี้นะ หรือไม่ก็ฟันนี่อะ ตลก แต่ผมจะเลือกฟันนี่แล้วกันเนาะ เพราะผมเป็นคนตลก อืม ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดได้ยินเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วย อ่าฮะ อันนี้มันถามว่า จังใดนะ <coughs> โทษ คุณทำอย่าง คุณทำตัวอย่างไรเมื่ออยู่กับเพื่อน โปรดตอบในคำถามอะ อยู่กับเพื่อน อันนี้ อันนี้คืออะไรอะ เฟก ปลอม อะไรคือปลอม ความหมายของคำว่าปลอมคืออะไร ตอบผมทีอันนี้ อันนี้คือ จะขี้ออกทันทีเมื่อคุณ ฮะ คือ คืออะไรกับการไปของ Google และภาษา อันนี้คืออะไรเงียบ ผมงงว่าเฟกคือยังไงของมันวะ พยายามทำให้พวกเขาหัวเราะ อย่าง ไม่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 ผมไม่ใช่แบบนี้แหละ ผมจะเป็นประเภทแบบ เขาเรียกว่านะ ซ้ำเติม อุ้ย not friend ผมมีเพื่อนเยอะนะ ไม่ใช่ไม่มี หน้าขนลุก คลิปปี้ หน้าขนลุก อุ้ย แสบหูเหลือเกิน อันนี้ของผู้ชาย อ๋อ พูดคุยกับเขาเกี่ยวกับ อ่า ไม่นะ ถ้าเกิดเป็นผม ผมก็ อันนี้มั้ง มันไม่มีอะไรไอ้ให้ผมเลือกเลย อยู่กับเพื่อนก็ต้องต้องสรรหา ผมก็น่าจะอันนี้มั้ง เลือกที่ใกล้ตัวที่สุด Are you คำถามต้องการอะไรจากผมเนี่ย เก็บตัว คุณคือ ผมเป็นพวกเก็บตัว ท็อป อันนี้ อืม ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเกรดสี่จริงๆเลย คุณให้พลังงาน พลังงานอะไรบ้าง ท็อป ไม่น่าใช่ ผมไม่น่าท็อปจริงๆ อะไรวะเนี่ย เอาเข้าอะไรเนี่ย อันนี้มันว่าท็อป ถูกแล้วนี่หว่า
Top.
ถูกแล้ว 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 มันคือว่ายัง swim พลังวิเศษหรือเปล่า สวิต คือคำถามเขาจะสื่ออะไรวะ ด้านล่าง blue โอ้เจ็ดนาที เครื่องจะไม่ไหวเอานะ เจ็ดนาที ฮะ อันนี้ อันนี้น่าจะตรงสุด แปล แปลโคตรหยาบเลยบ้าเลย ผมว่าเครื่องผมไม่น่าจะไหวเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อทุกคน ใช้เกเร คุณจะทำตัวอย่างไรเมื่ออยู่กับคนที่รัก โอ้ my best friend ของฉัน สำหรับใครที่พวกเก่งอังกฤษแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมั่นไส้ผมว่า ขอโทษทีแล้วกันนะ เอาชนะ เฮ้อ ไม่ ผมไม่มีแฟน น่ากอด ผมเป็นคนน่ารักนะ น่ากระทืบด้วย เอา อู้ not funny ถ้าเกิดอยู่กับคนที่รักอะ
Understanding.
โอ้ย ความเคารพ ถ้าเกิดอยู่กับคนที่รัก มันเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ ฮะ ไม่ไม่ไม่อันนี้ อันนี้ อันนี้ น่ากอด น่ากอด คนนะ เรามาได้เกินครึ่งทางแล้ว ผู้เก่งอังกฤษจะต้องว้าวผมเนี่ย เวลาว่างคุณทำอะไร ไม่ก็คำถามเยอะจังวะ มีให้ผู้พิมพ์คำตอบเองไหม วาด โอเคฮะ วาดรูป วาดขึ้นมาอันแรก นั่นแหละ ผมวาดรูปประจำเลย แต่ ที่ผมไม่ได้ลงงานวันนี้เพราะว่า เอ่อ เนี่ยผมไปโหลด iPic Paint สีดำมา เพราะว่า iPic Paint สีฟ้าของผมอยู่ดีๆมันก็เข้าไม่ได้กระทันหัน มันกดเข้าไปแล้วก็ กดเข้าไปแล้วก็จอดำแล้วก็หลุดตลอดเลยจนผม จำเป็นต้องลบทิ้ง เอ่อ แล้วผมก็ต้องมาเริ่มทำใหม่ งานตอนนี้มีอยู่สี่งาน แต่ iPic Paint สีน้ำเงินผมมีอยู่ <laughs> เออ ร้อยกว่างาน <laughs> เออ น่าเศร้า โคตรเศร้าเลยอ่ะ คุณฟังเพลงประเภทไหน แรป ฮิปฮอป ร็อก Not music I don't uh, listen to music กูไม่ได้ฟังเพลง คลาสสิก อินดี้ เออ ผมชอบ อินดี้ ทางเลือก อะไรคือทางเลือก อะไรคือทางเลือก แรปฮิปฮอป ไม่ ผมไม่ฟังแรปฮิปฮอปแน่นอน อันนี้แล้วกันเนาะ ผมฟังเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเพลง เดี๋ยวให้ดูดีกว่า ง่ายดี อ่าฮะ อ่า แป๊บนึงนะ เนี่ยเพลงพวกนี้ผมจะชอบฟังมากกว่า เขาเรียกว่าเพลงอะไรก็ไม่รู้ อือฮึ เกลียดชิบหายเลย เวลาทำอะไรต้องมาตลอด เนี่ยผมชอบฟังเพลงประประเภทเนี่ย โฆษณาจะ เอาอะไรเรามาต่อกัน ไปสยามมาเลยแล้วเน่าเนี่ย ทุกคนนิดเดียว นิดเดียว เลือกทีม อ๋อ ผมชอบสีออก โทนต่ำหน่อย มืดๆ สิบสองนาทีแล้วเหรอ โอ้ my god คุณเข้ากับพ่อแม่ได้ไหม นี่คืออะไร จะดี
Kinda.
แคนด้า not ถ้าเกิดกูแปลออกมาแล้ว แม่นี่ขึ้นมาทำไงวะเนี่ย โอ้ กูว่าแล้ว โอ้ กูว่าแล้ว อ่า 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 ไงดีเนี่ย จริงๆมันก็ มันไม่มีกึ่งกลางอะ แบบไม่ค่อยได้อะ บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ แต่ส่วนมากจะไม่ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว เรามาดูกัน ไผ่เว้ย ให้ชื่อ ทีนี้ซับสึกทำได้ คุณเป็นผู้หญิงเร็ว ฮะ แปลดิบจังวะ คุณเป็นผู้หญิง เร็ว เซ็กซี่คนหนึ่ง กูไปรับเหรอ แม้ว่าคุณจะไม่รู้ตัวก็ตาม คุณชอบที่จะสร้างสรรค์และคิดก่อนที่จะพูด คุณเป็นคนเย็นชา แต่เมื่อพูด ถึงคนที่คุณรักคุณจะอบอุ่นและอ่อนหวาน อืม เผื่อทุกคนต้องการนะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่าง ให้ชื่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างมีอะไรมั่งวะเนี่ย ใครมั่งวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้จักสักคนนะ แต่ผมเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ เออ ก็ถ้าเกิดคุณมีความรู้เรื่องแบบ เรื่องพวกนี้คุณก็แบบ เอ่อ ช่วยบอกผมหน่อยก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดคนที่ผ่านเข้ามาผมไม่รู้ <laughs> ว่า เอ่อ ว่าไงเดีย เอ่อ ว่าผม ว่าพวกนี้มันคือยังไง แปะวาร์ปก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปอ่าน บอกชื่อเรื่องก็ได้ ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จริงๆเลย ว่าคนคนนี้เป็นใคร เอาแหละมาวิเคราะห์กันดีกว่าว่ามีส่วนไหนที่ผมเป็นเหมือนผมบ้าง ผมผู้ชาย เลวแต่ไม่เซ็กซี่ แม้ว่าคุณจะไม่รู้ตัวก็ตาม ผมรู้ คุณชอบที่จะสร้างสรรค์ปัญหาด้วย และคิดก่อนที่จะพูดจริง คุณเป็นคนเย็นชา ไม่ นิดนึง แต่เมื่อพูดกับคนที่คุณรักจะอบอุ่นและอ่อนหวาน ก็จริงนะ แต่ว่าไม่เสมอไป นั่นแหละก็ขอบคุณที่เข้ารับชมนะฮะ ขอบคุณที่ยอมสละเวลาครึ่งชั่วโมงกว่าๆ มาดูคลิปที่ไร้สาระสุดๆ เท่าที่ช่องผมเคยทำมานะฮะ ขอบคุณมากจริง คลิปนี้ไม่มีอินโทร คลิปนี้ไม่มีการตัด คลิปนี้ถ่ายเสร็จแล้วจะลงทันที April Fool Day หนึ่งเมษายน